สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มจากบริษัทเพิ่มสุขครับ วันนี้นะครับจะนำพาทุกๆท่านนะครับเข้าสู่นะครับในส่วนของการสร้างผลประโยชน์สูงที่สุดจากแผนเพิ่มทรัพย์ของบริษัทเพิ่มสุขครับ ด้วยวิธีการง่ายๆ สองแผนด้วยกันที่เกิดขึ้น หนึ่ง แผน Binary สอง Roll Up System ผสมผสาน สอง แผนนี้ครับ เกิดมาเป็นรายได้ สี่ ช่องทาง ดังนี้ครับ หนึ่ง รายได้จากการขายปลีก สอง รายได้จากค่าแนะนำ สาม รายได้จากค่าบริหารทีม และ สี่ ครับ รายได้จากลูกค้าซื้อซ้ำ เรามาดูกันเลยนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วว่ารายได้ สี่ ช่องทางมีอะไรบ้าง รายได้ข้อที่หนึ่ง คือรายได้จากการขายปลีก แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ จะเติบโตเบื้องต้นนะครับ ต้องเกิดจากการขายที่ดีที่สุดครับ และการขายที่มั่นคงที่สุดจากบริษัทเพิ่มสุข เชื่อไหมครับ คุณได้รับผลกำไรมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปกติครับ ราคากาแฟถุงละ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับทุกๆท่านที่ร่วมธุรกิจกับเรานะครับ จะมีกำไรเกิดขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สุดยอดมากๆครับ แล้ววันนี้แหละครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายชีวิตตัวเองกับการขายครั้งแรก เราจะมีรายได้สูงสุดถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท เพียงแค่ขายวันละ สิบ ถุงครับ แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับว่าการขายเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโต แต่การขยายจะเพิ่มเติมให้เราโตอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือแทนเราอย่างดีที่สุดครับ เราเลยเกิดรายได้ช่องที่สองออกมาคือรายได้จากค่าแนะนำนะครับ แพ็กเกจของบริษัทเรามี สาม แพ็กเกจให้กับผู้ร่วมธุรกิจได้เลือกครับ แพ็กเกจที่หนึ่ง Basic เราลงทุน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะมีคะแนนเกิดขึ้นทันที หนึ่งพัน คะแนน พร้อมกับค่าแนะนำต่อ หนึ่ง คนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แพ็กเกจที่สองครับ เราเรียกว่า จัมโบ้ ลงทุน ห้าพันเจ็ดร้อย บาท จะมีคะแนนเกิดขึ้น สามพัน คะแนน พร้อมกับค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แพ็กเกจที่สาม แพ็กเกจที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด และเติบโตดีที่สุดนะครับ ด้วย Ambassador ลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ครับ มีคะแนนเกิดขึ้น หกพัน คะแนน พร้อมกับค่าแนะนำต่อหนึ่งท่าน ต่อหนึ่งคนนะครับ สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับ ข้อที่สอง รายได้จากค่าแนะนำ ทุกท่านจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าแพ็กเกจที่ดีที่สุดของบริษัทคือ Ambassador ลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จะมีคะแนนเกิดขึ้นทันทีเลยครับ หกพัน คะแนน พร้อมรับค่าแนะนำสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะได้รับผลประโยชน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อย่างไรกัน ขอยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ครับ ผมอาจารย์ตั้มเข้าร่วมธุรกิจด้วยแพ็กเกจ Ambassador ไปแนะนำเพื่อนคนหนึ่งครับในแพ็กเกจเดียวกันคือ Ambassador เพื่อนผมจะมีคะแนนเกิดขึ้นทันทีครับ หกพัน คะแนน แล้วตรงนี้แหละครับ ผมจะได้รับรายได้จากค่าแนะนำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกพัน คะแนน เป็นเงินถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วท่านลองคิดดูง่ายๆนะครับว่าทำแบบนี้แนะนำแบบนี้ทุกๆวัน สามสิบ วัน รายได้เกิดขึ้นจากค่าแนะนำ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ มาถึงข้อที่สามนะครับ รายได้จากค่าบริหารทีม ในระบบ Binary บริษัทจะจ่ายค่าทีมคอมมิชชั่นสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะในระบบของ Binary ท่านจะมีทีมงานที่เกิดขึ้น สอง สายงาน ซึ่งรายได้จากข้อนี้เป็นการจับคู่จ่ายของจำนวนคะแนนทั้งสองสายงาน เช่น คะแนนข้างซ้ายมีอยู่ สามหมื่น คะแนน และไม่ว่าข้างขวาจะมีคะแนนเท่าไหร่ จะต้องจับคู่จ่าย สามหมื่น คะแนน เช่นเดียวกัน จึงเกิดเป็นค่าบริหารที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น คะแนน เป็นเงิน สามพัน บาท และบริษัทจะจ่ายสูงสุด สามหมื่น บาทต่อวัน หรือ เก้าแสน บาทต่อเดือนครับ และนั่นแหละครับ คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากแผน Binary แล้วต่อจากนี้ไปครับ ผมจะนำพาทุกๆท่านเข้าสู่รายได้ที่มากที่สุดของบริษัท Permsuk ในแผน Roll Up System ครับ ข้อที่สี่ รายได้จากการซื้อซ้ำของผู้บริโภคครับ รายรับมากถึง เก้า ชั้นลึก โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามลำดับชั้น ชั้นที่หนึ่งครับ เกิดขึ้นจากตัวเราเอง ทุกการซื้อซ้ำของสินค้าจะได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน และชั้นต่อไปครับ เกิดขึ้นจากการซื้อซ้ำของทีมงานเรา ขอยกตัวอย่างนะครับ เป็น หนึ่ง คนชวน ห้า คน ตามลำดับชั้นครับ เรามาดูกันในชั้นที่สองนะครับ เริ่มต้นซื้อนะครับ คนละ สองร้อย คะแนน ชั้นที่สอง ห้า คนจะมีคะแนนเกิดขึ้น หนึ่งพัน คะแนน เราคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย บาท ต่อจากนี้ไปครับชั้นที่สาม จาก ห้า คนจะเพิ่มจำนวนเป็น ยี่สิบห้า คน ซื้อซ้ำคนละ สองร้อย คะแนน ยี่สิบห้า คนจะมีคะแนนเกิดขึ้น ห้าพัน คะแนน โดยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน คือ ห้าร้อย บาทครับ และชั้นต่อมาเราจะจ่ายแบบนี้ตามลำดับชั้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดถึง เก้า ชั้นลึก ขอสรุปในชั้นที่ เก้า รวมรับรายได้มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อรอบครับ และนี่แหละครับ คือรายได้สูงที่สุดจาก สี่ ช่องทางที่ผ่านมา แต่คำถามครับ ถ้าในบางชั้นไม่มีการซื้อซ้ำ ผลประโยชน์จาก เก้า ชั้นลึก เรายังจะได้เต็มอยู่หรือเปล่าครับ คำตอบก็คือเรายังได้รับผลประโยชน์จาก เก้า ชั้นลึกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เนื่องจากถ้ายกตัวอย่างชั้นที่ ห้า ไม่มีการซื้อซ้ำ แต่ชั้นที่ หก ครับ มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง ชั้นที่ หก จะ roll up ขึ้นมาเติมเต็มในชั้นที่ ห้า อัตโนมัติ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุดจากแผน Roll Up System ในบริษัท Permsuk Network ครับ แล้วนี่แหละครับ คือแผนเพิ่มทรัพย์จากบริษัทเพิ่มสุข บริษัท network ของคนไทยครับ ภายใต้แนวคิดวิสัยทัศน์ของท่านประธานรวยชัยชาแฮ พร้อมคณะผู้บริหารทุกระดับ คิดค้นผสมผสานแผนที่ดีที่สุด ผสมกับรายได้ สี่ ช่องทางที่ชัดเจนที่สุด แต่วันนี้ครับคำถามมีอยู่ว่า ท่านพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบที่ได้ว่าพร้อมแล้ว จงเปิดใจแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในความเติบโตของบริษัท Permsuk Network บริษัทที่เห็นคุณค่าของนักลงทุนมากที่สุดครับ วันนี้ผมอาจารย์ตั้มเพิ่มสุขขอลาไปก่อน สวัสดีครับ